นี่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประวัติความเป็นมาของระบบไฮดรอลิกในรถแทรกเตอร์นะครับมีประวัติความเป็นมายังไงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วันนี้ผมปองจากช่อง เจพี ที นะครับจะมาเล่าให้ฟังเลยแนวคิดของการใช้น้ำมันในเป็นระบบส่งกำลังเนี่ยครับไม่ได้เป็นแนวคิดใหม่นะครับแต่การนำไปใช้ในรถแทรกเตอร์ที่ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับถือได้ว่าเป็นการ ปฏิวัติเกษตรกรรมอย่างแท้จริงนะครับก่อนยุคในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับเป็นการควบคุมในระบบกลไกนะครับยุคแรกของการพัฒนาของรถแทรกเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆเนี่ยมักจะถูกควบคุมโดยระบบกลไกนะครับเช่นคันโยกสปริงรอกนะครับการปรับระดับความลึกของการไถและยกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับต้องอาศัยแรงงานจำนวนมากและกลไกที่ซับซ้อนนะครับมีข้อจำกัดในด้านของกำลังและความแม่นยำนะครับทำให้นะครับคุณภาพของการไถไม่มีความสม่ำเสมอและสร้างความเหนื่อยล้าให้กับผู้ใช้งานเป็นอย่างมากนะครับซึ่งยุคต่อมานะครับมีการปฏิวัติโดยแฮร์รี่เฟอร์กูสันซึ่งปัจจุบันนะครับก็คือแมสซี่เฟอร์กูสันในปัจจุบันนะครับในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับได้กำเนิดระบบแขนยก สาม จุดและ Draft Control ขึ้นมานะครับเป็นบุคคลสำคัญในระบบไฮดรอลิกเป็นอย่างมากนะครับผู้บุกเบิกและพัฒนาระบบแขนยก สาม จุดหรือแขนยกในปัจจุบันนั่นเองนะครับแถมแฮร์รี่เฟอร์กูสันนะครับยังคิดระบบ Draft Control โดยใช้เซ็นเซอร์รับแรงดึงที่เกิดขึ้นกับผานไถเมื่อแรงดึงเกินค่าที่กำหนดระบบไฮดรอลิกจะทำงานโดยอัตโนมัติเพื่อยกผานไถขึ้นเล็กน้อยทำให้ผานไถนะครับสามารถผ่านอุปสรรคได้โดยไม่หยุดชะงักและเมื่อผ่านไปแล้วจะลดระดับความลึกไว้โดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับต้องขอบคุณแฮร์รี่เฟอร์กูสันและระบบไฮดรอลิกนะครับที่ทำให้การเกษตรในปัจจุบันทำได้ง่ายขึ้นและอุปกรณ์ต่อพ่วงมีสูงขึ้นลำดับได้มากขึ้นเลยนะ